นิทานไทย
รับมัน ดูอากาศวันนี้สิ มันเหมาะที่จะไปปิกนิกมากท่านแม่ อลิชาอยู่ไหน อ่า นั่นไง มาเร็ว ไปกันเถอะนะ ไม่งั้นบอกเลยว่าได้ไปเจอทุกคนในป่าแน่ เออ ไปเลยเจ้าหญิง ข้าไปไม่ไหวหรอกวันนี้ อะไรนะเธอทำไมอ่ะ เจ้าสัญญาแล้ว ต้องขอโทษด้วยนะเพคะ พ่อของข้าน่ะไม่ค่อยสบายน่ะ โอ้ งั้นเราเลิกการเดินทางวันนี้ก็ได้นะ ไม่ไม่ไม่ไปเลยเจ้าหญิง ท่านน่ะไปสนุกเถอะ ไปค่ะ เจ้ามั่นใจนะอลิชา แน่นอน บาย โชคดีนะ อ๋อ ลูกรักของแม่ วันนี้สนุกไหมจ๊ะ โอ้ มันดีมากเลยค่ะ ข้าคิดถึงอลิชานะ นางแวะมาไหม ไม่จ้ะ พ่อของนางไม่สบายน่ะ ใช่แล้ว แต่ว่าข้าไปดูเขาดีกว่านะ เจ้าขวดนะ อ๋อไม่ ไม่เป็นไรเพคะ ต้องขอบคุณมาก อลิชา ข้าคิดถึงเจ้ามากเลย ข้าคิดถึงเจ้าเหมือนกันคาซันดรา พ่ออาการดีขึ้นแล้ว ในวันนี้เป็นยังไงบ้าง ถ้าไม่เหนื่อยสักก่อนน่ะนะ เท่านั้นแหละ อ๋อแน่นอน ข้าอยากจะเล่าทุกอย่างเลย มาสิ มา โอ้ ต้อง ต้องขอโทษทีนะ ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าขอโทษจริงๆ ไม่เป็นไร อลิชา ก็แค่คุกกี้ ทำไมข้าซุ่มซ่ามจังนะ ข้าขอโทษ ข้า ข้าไปดีกว่า ฝันดีนะ อลิชา อลิชา มีอะไรจ๊ะ ข้า ข้าไม่รู้สิ ขอบคุณนะอลิชา ไม่มีใครทำดอกไม้สวยเท่าเจ้าแล้ว นี่ฟังนะ พ่ออยากจะจัดงานแข่งขันเต้นรำน่ะ เจ้าน่ะมาอยู่ทีมข้าสิ รู้ไหม ข้า ข้าเต้นไม่เป็น ข้าเห็นเจ้าเต้นมาก่อน เจ้าเต้นเก่งที่สุดเลยนะ เจ้าต้องไปนะบ่ายวันนี้นะ ข้าทำให้ท่านผิดหวังแน่ ท่านไม่ต้องการข้าหรอก อลิชาเดี๋ยว เป็นอะไรไป ไหนเล่ามาสิ เราเป็นเพื่อนกันนะ คุยกับฉันสิ ไม่มีอะไรที่จะต้องคุยเจ้าหญิง เจ้ารู้ว่าเจ้าเล่าให้ข้าฟังได้นะ ไม่ต้องเรียกข้าว่าเจ้าหญิงหรอกนะ เชื่อข้าเถอะเจ้าหญิง ข้า ข้าต้องไป ขอบคุณมาก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็อลิชานะสิเพคะ ข้าไม่เข้าใจนางเลยท่านแม่ บางทีนางสนุกสนานเป็นมิตร แต่บางทีก็ห่างเหิน นางก็กลายเป็นว่าเมินข้าสุดๆไปเลย ข้าไม่รู้จักนางอีกต่อไปแล้ว เคยคุยกันหรือยังล่ะจ๊ะ นางไม่ยอมคุยกับข้า สเต็ปแบบนี้นะเจ้าหญิง แขนแล้วก็นิ้วเท้าแล้วก็หมุนแบบนี้ ข้าจะลองใหม่ เจ้าเองก็เต้นได้นี่ ทำไมถึงไม่ขึ้นเวทีอีกล่ะ ข้า ข้าขอโทษที ข้าขอโทษจริงๆ อลิชา อลิชา ท่านน่าจะได้เห็นอลิชาเต้นเมื่อวาน นางเป็นหนึ่งในนักเต้นที่เก่งที่สุดในเมืองของเราเลย แต่นางก็ไม่ยอมร่วมทีมเรา ถ้าอย่างนั้นก็ไปโน้มน้าวนางใหม่สิ เจ้าหญิง เจ้าหญิง โอ้ อ้อ โอ้ ท่านเดินไหวไหม มันเจ็บมากเลย โอ๊ย ข้าจะเต้นได้ยังไงคืนนี้ กฎก็ชัดเจนด้วย ทีมจะต้องมีนักเต้นทีมละสิบคน เราจะแพ้เพราะข้าอย่างนั้นเหรอ ข้ารู้สึกแย่มากเลย ท่านไม่ผิดหรอกเจ้าหญิงแคซันดรา เจ้า เจ้าไปแทนข้าสิ ข้า ข้าทำไม่ได้ เจ้าจำท่าได้ ถ้าเต้นได้ อย่างน้อยทีมเราก็ชนะ ถ้าไม่ไป เราไม่เข้ารอบด้วยซ้ำ ได้โปรดเถอะนะอลิชา ฉันน่ะขอร้องเธอนะ ได้โปรด ทีมของเจ้าหญิงชนะ อลิชาได้รับรางวัลนักเต้นดีเด่น อลิชา อลิชา ข้อเท้าของเจ้าไม่ได้แพลงตั้งแต่แรกใช่ไหม มันเป็นทางเดียวที่นางจะขึ้นเวทีได้ ข้ารู้ว่านางอยากจะเต้น นางเป็นนักเต้นที่เก่งมากด้วย เจ้าเป็นเพื่อนที่ดีมาก แต่แต่พฤติกรรมของนาง คือ ข้าว่าได้เวลาที่ต้องสืบแล้ว ไปบ้านของนางกันเถอะนะ
ไปจากที่นี่ซะ บอกแล้วไง ทิ้งข้าไปซะ
ท่านพ่อ ขอล่ะ ท่านกินซุปเถอะ
มันจะช่วยอะไรได้ มันจะรักษาขาข้าได้ไหม เอามันไป เอามันไปกับเจ้านั่นละ ข้ามีงานจริงๆต้องทำไม่เหมือนกับเจ้า
ท่านพ่อ ท่านไม่สบายนะ วันนี้พักเถอะ
ข้าปวดขาแต่ข้าทำงานได้ไม่ได้พิการ คิดว่าข้าพิการเหรอ
ไม่
เจ้าทำได้จะทำให้ข้าแย่ ไปเลย ข้าไม่อยากจะมีเจ้าเป็นลูกสาว
ท่านพ่อ แคสซันดรา ทำไมเจ้าถึงเศร้าแบบนั้น ข้าไปเห็นความใจร้ายของพ่อนางแล้ว มีพ่อคนไหนทำแบบนั้นกับลูกสาวได้บ้าง พ่อแม่น่ะรักลูกเสมอนะจ๊ะ เสมอเลย คนคนนี้ไม่ใช่ เราจะสืบกันนะ เจ้าเลิกร้องไห้เถอะนะ อลิชามาแล้ว สวัสดีเจ้าหญิง ดอกไม้โปรดของท่านเพคะ สบายดีไหม เจ้าดูเหมือนไม่ได้นอนเลย ข้าสบายดี พ่อของเจ้าคงจะภูมิใจในตัวเจ้ามากที่เจ้าชนะ โอ้ เขาดีใจมากๆ เขาซื้อชุดใหม่ให้กับข้าด้วย ข้า ข้าต้องไปแล้ว โชคดีนะเจ้าหญิง นางโกหกข้า ทำไมนางเอาดอกไม้มาให้แล้วก็หนีไปแบบนั้นน่ะ อลิชาพยายามเข้าหาเจ้า เพราะนางคิดว่าพ่อเกลียดนาง นางก็เลยเกลียดตัวเอง แต่ว่าเราทุกคนน่ะอยากจะเป็นที่รักเสมอนั่นแหละ นั่นคือมิตรภาพแท้ๆนะจ๊ะ ถึงจะแค่แป๊บเดียว นางมาหาเจ้าเพราะคิดว่านางต้องการเจ้า แต่นางจากไปเพราะไม่อยากจะทำให้เจ้าผิดหวัง ข้าจะทำยังไงดีท่านแม่ เป็นเพื่อนที่ดีไปนะจ๊ะ นางอาจจะเปิดใจ อืม เจ้าหญิงแคสซานดราเป็นเพื่อนที่ดีกับอลิชาเสมอ แต่นางก็ยังเหมือนเดิม ไม่นานนักเจ้าหญิง ก็เลยตัดสินใจที่จะพูดกับอลิชาตรงๆ
ไปไกลๆอลิชา เจ้าเป็นคนที่ทำให้ข้าผิดหวังที่สุด
อลิชา ท่านมาที่นี่ทำไม เขา เขาแค่อารมณ์ไม่ดีเท่านั้นน่ะ อย่ามาผลักไสข้าอลิชา วันนี้ข้าไม่ยอมเด็ดขาด ท่านไปเถอะ ข้าไม่รู้ว่าเจ้ามองข้ายังไง ข้าเป็นเพื่อนที่แย่จนเจ้าเชื่อใจไม่ได้เลยเหรอ ทำไมไม่เล่าให้ข้าฟัง เพราะข้าเกลียดข้า ใครจะรักข้าได้อีก พ่อเจ้าไม่ได้เกลียดเจ้า เขาแค่ทรมาน ข้าจะคุยกับเขาเอง แคสซานดราบอกข้าว่าเจ้าหญิงเก่งนี่ ข้ามองเห็นว่า ขาที่ไม่ดีของเจ้าเนี่ยมันทำให้เจ้าเป็นกัปตันไม่ได้ แต่ว่าเจ้าเป็นกองกำลังของวังได้ กองทัพเราใช้พรสวรรค์ของเจ้าได้นะ ใช่แล้วถ้าเจ้าอยากจะร่วมด้วย
เป็นเกียรติอย่างยิ่งขอรับท่าน
ลูกสาวเจ้าคิดว่าเจ้าเกลียดนาง เจ้าอยากจะไปอธิบายให้นางฟังไหม ดูสิว่าเจ้าทำอะไรไว้บ้าง
ตอนเด็กๆข้าอยากจะเป็นทหารของราชา ข้าฝึกหนักมาก ข้าไปฝึกที่ค่ายทหาร อยากจะเป็นกัปตัน หลังจากนั้นเจ้าเกิดมาข้าอยู่ที่กองฝึก ข้ากำลังจะเป็นกัปตัน ข้าดีใจที่เจ้าเกิด ก็เลยรีบวิ่งผ่านภูเขาอันตรายมา ปีนทางลัด แล้วก็ตกลงมาจนขาหักหลังหัก ตั้งปีหนึ่งกว่าจะหาย แต่ข้าก็ไม่มีทางเข้ากองทัพได้อีก ข้าเหมือนพวกขี้แพ้ ข้าโกรธตัวเองและมันก็ไปลงกับเจ้า ข้าขอโทษมากๆอลิชา เจ้าให้อภัยพ่อด้วยนะ
อะไรนะ
ข้ารู้สึกเหมือนกับคนขี้แพ้แต่วันนี้ราชินีคืนความฝันให้กับข้าให้ศักดิ์ศรี และให้ชีวิตข้ากลับมา
เจ้าไม่ต้องทิ้งชีวิตตัวเองแต่แรก แทนที่จะขังตัวเองในความเกลียดชังทำไมน่ะ ถึงไม่ออกมาข้างนอกแล้วก็ยอมรับความโง่เขลาของตัวเองแล้วก็ขอให้คนช่วย
ข้ากลัวว่าลูกสาวของข้าจะมองว่าข้าเป็นพวกขี้แพ้
เจ้าก็เลยทำให้นางแย่ด้วยงั้นเหรอ มันใจร้ายมากและการผิดพลาดมันผิดตรงไหนล่ะ เราทำผิดกันทั้งนั้นไม่มีใครฝันเป็นจริงแบบง่ายๆหรอกนะ ทำไมถึงไม่ยอมรับมันซะล่ะ ทำไมถึงยอมแพ้ แล้วอลิชาเจ้าลูกสาวข้าพยายามที่จะติดต่อเจ้ามากๆทำไมเจ้าไม่เปิดใจ ถ้าเจ้าสองคนเปิดใจบ้างปัญหาน่ะมันอาจจะจบไปตั้งนานแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไรต้องอายในการเจ็บปวด หรืออับอายแต่น่าอายที่ไม่ทำอะไรกับมันต่างหาก ข้ารู้ว่าข้าทำให้เจ้าเสียใจที่โกหกเจ้า และทำลายมิตรภาพของเราด้วย ข้าขอโทษเจ้าหญิง คือคาซันดรา ข้าขอโทษจริงๆ ถ้าอะไรทำให้เราเสียใจการซ่อนปิดบังจากมันนั้นมันจะไม่ช่วยในการแก้ปัญหา แต่มันจะทำให้ปัญหาแย่ลงเราต้องคุยยอมรับและเปิดใจกับคนที่เราห่วงใย แล้วตอนนั้นล่ะถ้าเรายอมรับมันเราจะฟื้นใจจากมันได้และมันคือหน้าที่ของเราที่ต้องรักษาตัวเองเพื่อคนที่รักและพึ่งพาเราด้วย